โต๊ะกินข้าวนะคะก็จะสะท้อนในเรื่องของความสัมพันธ์ ความสุขแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะอาจารย์ก็อยู่ณสถานที่จริงวันนี้มาดูฮวงจุ้ยนะคะ ที่จังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็อาจารย์เห็นอย่างหนึ่งที่อยากจะเอามาฝากพวกเราเกี่ยวกับเรื่องของไฟค่ะ ไฟโต๊ะกินข้าวนะคะ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าโต๊ะกินข้าวนะคะ นอกจากว่าจะต้องมีความโค้งมนเนาะบางทีเราจะแบบว่าเออแบบโต๊ะกินข้าวต้องโค้งไหมนู่นนี่นั่นไหมแต่เราลืมดูว่าไฟที่อยู่โต๊ะกินข้าวเนี่ยเป็นยังไง และคลิปนี้เราจะมาพูดถึงไฟค่ะนะไฟโต๊ะกินข้าวนะคะ สามารถที่จะเป็นหลอดที่เป็นเอ่อเป็นทรงกลมก็ได้ หรือเป็นทรงยาวก็ได้นะคะ แต่ระดับความสูงวันนี้เห็นแล้วรู้สึกว่านั่งนั่งตรงหัวโต๊ะนะแล้วรู้สึกว่าไฟทิ่มหัวมากๆเลยนะคะ ให้เราสังเกตนะคะกล้องถอยไปนิดนึงนะคะกล้องถอยไปนิดนึงให้เห็นว่าระยะความสูงของของไฟนะคะที่อยู่เหนือโต๊ะ อาจารย์กะว่าประมาณตรงนี้ถึงไฟเนี่ยน่าจะประมาณตีสักเมตรหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเราตัวสูงหรือว่าเก้าอี้นั่งแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมันพอดีหัว อันนี้มันจะใกล้เกินไปนะคะ อาจารย์จะลองยืนดูนะ อันนี้ประมาณนี้เห็นไหมคะเนี่ยเหนือหัวว่าอาจารย์แค่ประมาณนิดเดียวเองนะคะ ทีนี้ถ้าเหมาะสมนะ อยากจะให้เอาขึ้นไปสักประมาณอีกสักห้าสิบเซน นะคะสี่สิบถึงห้าสิบเซนโดยเฉพาะบ้านไหนที่มีคุณผู้ชายนะคะ เวลานั่งแล้วเนี่ยการที่ไฟลงต่ำเกินไป หรืออยู่ใกล้แล้วรู้สึกอึดอัดเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนในบ้านไม่ค่อยดีก็ได้นะคะ ดังนั้นอันนี้นะคะ พอไฟลงมาต่ำปุ๊บเออดูเก๋นะเนี่ยไฟเขาดูเก๋มากเลยเก๋ไหมทุกคนเก๋นะอันเนี้ยมาปุ๊บเก๋มากเลยนะคะ แต่ว่าพอเตี้ยเกินไปปุ๊บเนี่ยพลังของธาตุไฟค่ะมันจะกดลงมา ดังนั้นนะคะ ใครที่ติดไฟตรงโต๊ะทานข้าว ให้ขยับขึ้นมาอาจจะประมาณสัก ตรงนี้เมตรหนึ่งนะคะอาจจะประมาณสักเมตรห้าสิบเซนนะคะ เพื่อทำให้เราเวลาที่เรานั่งทานแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าสบายๆนั่งแล้วมันไม่รู้สึกมันมีอะไรมาทิ่มทิ่มหัวอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัว มีความสุขมากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ดีขึ้น แล้วก็ทำให้เราไม่หงุดหงิดเวลาที่เราทานข้าวด้วยนะคะ ลองเอากลับไปปรับใช้ดูนะ ใครที่มีไฟต่ำๆแบบนี้เขียนเมนไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ ว่านั่งแล้วรู้สึกยังไงบ้าง แล้วพอเราปรับแล้วเรารู้สึกว่าดีขึ้นไหม เบาขึ้นไหมรู้สึกว่ายังไงบ้างนะคะ จะได้เป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นด้วยค่ะ แล้วยังไงมาติดตามคลิปต่อไปนะ อย่าลืมกดติดตามช่องอาจารย์ไว้นะคะ แล้วมาดูคลิปต่อไปว่าอาจารย์จะเอาเคล็ดลับฮวงจุ้ยดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันค่ะ